สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาล้างบ่อปลาคาร์ฟนะครับก็หลังจาก ไม่ได้ล้างมา1 เดือนแล้วนะครับ ขี้ปลาก็ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตรงนี้ก็กรอง ขี้ปลานะครับ ก็เดือนหนึ่งนี้ก็ สะสม ขี้ปลาเยอะเลยนะครับก็มียุงมา บินเต็มไปหมดเลย ก็เดี๋ยววันนี้ได้เวลาถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำใหม่นะครับก็เดี๋ยวไปชมเลยครับ น้ำก็จะดำเลยนะครับตอนนี้ก็จะปล่อยน้ำออกก่อน ยุงเยอะมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวจะเปิดน้ำไว้อย่างนี้นะครับปล่อยน้ำออกไปก่อนนะครับ ปล่อยน้ำเดี๋ยวปล่อยน้ำไปสักพักหนึ่งนะครับก็จะเปิดน้ำใส่นะครับน้ำก็จะเข้าตรงนู้นนะครับ พอน้ำเข้าก็จะไล่ เศษขี้ปลานะครับก็ไหลออกไปนะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดปั๊มไล่น้ำขี้ปลาออกนะครับก็ไหลรวมกันเลยนะครับพอดี ทางออกมันอยู่ทางเดียวนะครับก็คือทางนี้ ทางออกทางเดียวนะครับก็เลยต้อง รวมกันเลย ก็เดี๋ยวมาดู ตอน น้ำใสเลยกันแล้วกันนะครับว่าน้ำจะใสขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวจะเปิดไว้อย่างนี้ไปสักพักหนึ่งนะครับไล่น้ำออกนะครับ ตอนนี้ก็น้ำไหลออกจนเห็นตัวปลาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะปิด ปั๊มไว้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำสะอาดใส่นะครับใส่ด้านโน้นนะครับ ตอนนี้ก็เปิดน้ำสะอาดใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ไล่ ให้ออกทางนู้นนะครับ ตอนนี้ก็ เติมน้ำได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ รอบนี้จะลองไม่ใส่ ที่กรองนะครับจะปล่อยไว้น้ำจะปล่อยน้ำไว้แบบ น้ำเฉยๆเลยนะครับก็ดูว่ามันจะ อยู่ได้นานไหมนะครับ รอบที่แล้วอยู่ได้เดือนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังขุ่นอยู่นะครับไม่ถึงกับใสมากนะครับก็ยังปล่อยน้ำไว้นะครับ ก็จะปล่อยน้ำไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ น้องๆเขาขึ้นมาเป็นแบบนี้ไม่แน่ใจว่าเขาหิวหรือเปล่านะครับพี่ๆเพื่อนๆที่มีความรู้นะครับช่วยแนะนำหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็กำลังหัดเลี้ยงนะครับยังไม่เก่งครับผม ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ